ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่สะพาน บ้านคล้า นะครับ บ้านคล้าตำบลเมืองปราสาทอำเภอ เมืองปราสาทเนาะ อำเภอโนนสูงโคราชนะครับอันนี้ก็ น้ำก็มาจาก เอ่อ บ้านสำโรง คงกับปีคงกับชายมาสำโรงครับเนี่ยมาแต่น้ำก็แรงปานกลางจะลงในน้ำนะครับ มันก็ไปอุดตรงนั้นครับ มันไปชน น้ำลอดนิดนึงครับ พอสูงปั๊บไปจะอ่านเลยทีนี้ก็ เขาเขาก็ให้แมคโครเนาะจักอาจจะเป็น อบตมั้งหรือเทศบาลไม่รู้ อ่า ก็ ขนขึ้นมาข้างๆ นู่นข้างบนข้างๆตอนนี้ก็น้ำวิ่งรถเราวิ่งได้แล้วครับอ่า วิ่งได้คือน้ำไหลผ่านได้ สะดวก นะครับก็จะติดอยู่เหลือหน่อยหนึ่ง <laughs> พอวิ่งมาปุ๊บก็สะสมสะสมสะสมก็กองตอนเลยกอง แต่เจนี่ก็เย็นนี่ประมาณหกโมงครึ่งแล้วมั้งทุ่มหนึ่งก็ไม่รู้ อ่ายี่สิบสองกันยายนหกแปดครับอำเภอโนนสูงครับเองครับ ดีมากรู้มารู้มือแต่ว่าขนแบบไม่ดีอย่าไปไหลออกไปมากหลายจะเว้นเล่นหลอดนิดนึงนะครับแต่ว่าก็มากับขนมาดีมากขอบคุณครับข้อมูลครับนี่กอง จอกแหนนะครับ นี่ก็จะไปเส้นโนนสูงโนนไทยข้างหน้าครับนี่เดี๋ยวก็จะโผล่เส้นโนนสูงโนนไทยข้างหน้า ไม่กี่โลครับแป๊บเดียวสองสามโล โอเคครับอันนี้ก็บ้านคล้านะครับ นี่ก็ทางไป สำโรงจันอัดครับนี่ไม่ตั้งใจครับ นี่ครับตึกเลยครับ ตอนแรกก็ให้ทางเบี่ยงตอนนี้ ไปได้แล้วนะครับนี่ นี่รถแมคโคร นี่ข้างหน้า ฝนปล่อยๆครับยี่สิบสองกันยายนหกแปดเนี่ย หมดแล้วครับตรงนี้ครับสวัสดีครับ ตะเวนดูน้ำดูท่าพี่น้องมาดีครับสวัสดีครับยี่สิบสองกันยายนหกแปดวันทุ่มครับ